อากาศดีมาก
Pai Sightseeing พามาเปลี่ยนบรรยากาศค้างคืนกันที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ที่นี่นอกจากจะมีร้านอาหารร้านคาเฟ่เปิดใหม่แล้ว ยังมีโฮมสเตย์ที่สร้างอยู่ริมแม่น้ำได้บรรยากาศเหมือนอยู่แถวบางแสน พัทยา เดี๋ยวเรานั่งเรือไปดูกันนะคะว่าโฮมสเตย์ที่ว่านี้จะเป็นยังไงบ้าง เราขับรถมาจอดค้างคืน ติดกับวัดกลางเกร็ด ป้ายทางเข้าเขียนว่าครัวจ่ายัน2ค่าจอดรถคันละ 100 บาท แล้วนั่งเรือคนละ 20 บาท และตอนนี้ก็มาถึงบริเวณท่าน้ำบ้านย่าโฮมสเตย์แล้วนะคะ
อันนั้นโรงแรมเหรอคะพี่
เป็นท่าบริวารของในหลวงร.4
โอเค อันนี้เรือจะไปที่ไหนคะ
ไปอยุธยา
อ๋อ
ทรายลงมา
อ๋อ นี่ อันนี้ขนทรายแล้วเหรอคะ
ขนหินขนดิน
อ๋อ เดี๋ยวเรา ถึงที่อะไรนะ
บ้านย่า
บ้านย่าโฮมสเตย์แล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันนะคะ บรรยากาศดีมากจ้ะ
วันนี้เราเดินทางมาเช็คอินก่อนเวลา เลยขอเก็บบรรยากาศรอบๆห้องพักกันก่อน
นี่เป็นห้องพักของเรานะคะ ที่ติดวิวแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถที่จะเข้าพัก และในค่ำคืนเราก็จะมาชมบรรยากาศที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ค่าที่พักนะคะเสาร์อาทิตย์เพียง 1,300 บาทค่ะ และในราคาห้องพักนี้นะคะ รวมอาหารเช้าด้วยแล้วค่ะ
เราเดินสำรวจที่พักกันสักครู่ จะพาไปปั่นจักรยานรอบเกาะเกร็ด และไปทานขนมเปียกปูนตาลที่หาทานได้ยาก หลังจากนั้นค่อยมารีวิวห้องพักกันต่อ
อันนี้เปิดให้ลูกค้ามาพักนานแล้วยังคะ
3 ปี
โอ้
ช่วงก่อนโควิดนิดเดียวเอง ใช่ค่ะ
สนใจปั๊ม สนใจปั๊มลมไหมคะ
เออ หนูเข้าใจอารมณ์คุณแม่แล้ว หมดแล้วนะ ตามมาเลยค่ะ
แล้วเราก็เดินทางมาถึงร้านขนมตาลเยฉิมกันแล้ว นอกจากมีขนมตาลจะมีขนมเปียกปูนตาลที่ทานแล้วก็อยากกลับมาทานอีกรอบ
ของเราจะยีตาลเองค่ะ ลูกค้าลองเอาไปชิมดูก่อน
แล้วโหไปหาตาลมาจากไหนอ่ะ
หนูสั่งเลย หนูมีตาลตลอดทั้งปีอ่ะ
อุ้ยเหรอ
ใช่ หนูก็รวบรวมค่ะ
ค่ะ เราต้องรู้แหล่งแล้วเนาะ
ใช่ เราต้องรู้แหละ สมัยก่อนก็ เก็บหาตามหลังบ้าน แต่ตอนนี้จำนวนมันน้อยไปเราก็ต้องนำเข้า
นอกจากขนมตาลเราก็มีขนมกล้วย
ของเราก็จะมีกล้วยฟักทองมันม่วงใส่ไส้
จริงๆนี่อยากกินแบบนี้มากกว่านะเนี่ย นะคะก็ โอ้บ่ายโมงกว่าแล้วเริ่มหิวค่ะเดี๋ยวพามากินก๋วยเตี๋ยวบ้านโอ่งริมน้ำนะคะ
จากนั้นพามากินก๋วยเตี๋ยวผัดไทยกุ้งสดและขนมจีน เป็นโซนร้านอาหารริมแม่น้ำ ทานอิ่มแล้วค่อยกลับไปรีวิวห้องพักกันต่อ ก่อนอื่นขอลองขนมเปียกปูนตาลก่อนเลย
ค่ะอันนี้เป็นเปียกปูนตาลนะคะร้านขนมตาลยายฉิมหนึ่งเดียวในเกาะเกร็ดนะคะ
หอมไหมอ่ะ
หอมค่ะ
หอมมาก
หอมมากนะคะ รับรองไม่เคยทานที่ไหนแน่นอนมีที่นี่ที่เดียวนะคะเปียกปูนตาล
ทานอะไรต่อคะเนี่ย
ขนมตาลนี่เด้งดึงเด้งดึง ได้เลย สุดยอด วันนี้เราก็สั่งมา2เมนูนะคะผัดไทยกุ้งสดแล้วก็ขนมจีนน้ำยาป่า ผัดไทยจานละ90ขนมจีน45บาทค่ะ
ทานอิ่มแล้วก็ไปต่อกันที่โฮมสเตย์เลยค่ะ
นี่เลยนะคะเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศห้องพักคืนนี้ของเรานะคะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะนอนได้2ท่าน ตรงนี้จะเป็นม่านหน้าต่าง ซึ่ง
อ๋อ
มองดูวิวข้างหน้าเห็น
มองวิว มองวิว
ใต้นะคะ
บรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะได้จาก
โอ้ใช่
ข้างในห้องนอนเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำ นะคะ โอ้ก่อนจะไปดูห้องน้ำ จะสังเกตเห็นว่าในนี้ไม่มี
ตู้เย็น
ตู้เย็นนะคะแต่ว่าตู้เย็นจะไปอยู่
ที่ส่วนกลางตรง reception
ที่ส่วนกลาง อยู่ตรง reception นี่ห้องน้ำก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ สวยงามค่ะสะอาดสะอ้านค่ะ นะคะ มีน้ำร้อนน้ำอุ่น
มี โอเค
มีชักโครกมีสายฉีด
มีสะเดาะกรอนประตูโอ้ยเป็นตู้เสื้อผ้า
<laughs> มีตู้เสื้อผ้านะคะโอ้บรรยากาศ น่ารักให้บรรยากาศเหมือนบ้านริมน้ำนั่นแหละ เซอร์ไพรส์ <laughs> มีที่อุดหูเนาะ เพราะว่าเรือยังต้องวิ่งน่าจะวิ่ง
ตลอดทั้งคืน
ตลอดทั้งคืนแน่
คือไม่เหงาแน่นอน
นะคะแต่ว่าเรามีที่อุด
ตัวช่วย
หูไว้ตัวช่วยนะหลับสบายอยู่แล้วเราไปนวดมาด้วยหลับสบายแน่นอน
อือฮึอันนี้เขาน่าจะให้เราเนาะไม่น่า
ให้เลย
เออน่าจะให้เลยอะไรเงี้ย
ไม่เก็บไม่คืนหรอกเพราะว่ามันเป็นของใช้แบบส่วนตัวแล้วแหละให้คืนไปเลย
อืม ใช่ชอบมากเลย
ของที่ระลึก
โอเค
วันนี้ต้องขอตัวพักผ่อน พรุ่งนี้จะรีบตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกับบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้าง วันที่2ของเราก็รีบตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตามสัญญา เรือก็ยังคงแล่นตามปกติของวิถีชีวิตคนริมน้ำ นกที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ก็ยังคงส่งเสียงร้องตามปกติของมันทุกวัน การขอสูดอากาศตรงนี้สักครู่ เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารเช้าของที่นี่กันนะคะ อาหารเช้าของที่นี่จะเป็นข้าวต้มหมูร้อนๆ มาพร้อมกับปิ่นโต เข้ากับบรรยากาศของที่นี่มากๆ ทางโฮมสเตย์จะนำมาจัดวางไว้ที่ศาลาเล็กๆ ใกล้กับท่าน้ำ พร้อมกับระบุหมายเลขห้องไว้ที่หูหิ้วแบบนี้ แล้วก็มีชา กาแฟ ขนมปัง เพิ่มให้ด้วย เรามานั่งทานอาหารเช้า ดูบรรยากาศที่ริมแม่น้ำกันดีกว่า
ของห้องอาหารไม่ว่าจะเป็น มีอะไรนะ มีชากาแฟขนมปังตะมีขนมปัง
มีชากาแฟ อืมฝีมือดี อร่อย
ดูหมูเด
อืมอร่อย
ที่บ้านย่าโฮมสเตย์ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนที่เข้ามาพักได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และสร้างบรรยากาศเหมือนได้กลับไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด ราคาห้องพักของที่นี่เริ่มต้นที่ 700 บาท มี 6 ประเภทห้องพัก สามารถพักได้ห้องละ 2 ท่าน ถึงห้องละ 4 ท่าน มีเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้อง ราคาห้องพักจะรวมอาหารเช้าไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เพจของบ้านย่าโฮมสเตย์จากข้างล่างคลิปนี้เลยนะคะ แล้วลองมาเปลี่ยนบรรยากาศ พักผ่อนกันที่นี่เหมือนกับเรา ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อนะคะว่าคลิปถัดไปไป Sightseeing จะพาไปที่ไหนกันต่อ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ